จนกระทั่งวันหนึ่ง เหมือนโชคชะตาตั้งใจเล่นตลกให้เธอเจอประตูบานใหม่ วันนั้นฝนตกหนักเธอรีบกลับบ้านเพราะกลัวตลาดปิดแต่ดันสะดุดขั้นบันไดหน้าห้าง จนถุงขนมปังหล่นกระแทกพื้น และตัวเองเกือบจะล้มลงไป ในวินาทีนั้นเองมีชายคนหนึ่งคว้าตัวเธอไว้ ประคองไม่ให้ล้ม พร้อมเก็บขนมปังที่หล่นเกลื่อนพื้นให้ จนมือเขาเองเลอะไปหมดเขายื่นร่มให้ พร้อมพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่นว่าเจ็บไหมครับ เดี๋ยวผมช่วย เธอแค่พยักหน้าไม่ได้รู้สึกอะไร เพราะสำหรับเธอผู้ชายใจดี ก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่ทำให้เจ็บ แต่สิ่งที่เธอไม่รู้คือ ผู้ชายคนนั้นจะกลายเป็นคนที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตเธอทั้งหมด วันถัดมา เมื่อเธอเดินเข้าที่ทำงาน เธอกลับเห็นผู้ชายคนนั้นยืนอยู่หน้าโต๊ะประชุม พร้อมคำประกาศจากผู้บริหารเก่าว่า เขาคือผู้บริหารคนใหม่ของบริษัท และเป็นลูกเจ้าของกิจการทั้งหมด เธอแทบช็อกแต่เขากลับยิ้มให้เธอ เหมือนจำเธอได้ทันที ก่อนจะพูดเบาๆว่า ดีใจที่เจอกันอีกนะครับ ตั้งแต่นั้นเขาหาเรื่องคุยกับเธอทุกวัน บางวันเอากาแฟมาให้ บางวันมานั่งกินข้าวด้วย บางวันก็แอบไปดูเธอขายของในตลาด โดยไม่ให้เธอรู้ตัว แต่เธอก็พูดตรงๆกับเขาว่า ฉันไม่ได้คิดอะไรกับคุณนะ ที่ผ่านมาเจ็บมามากพอแล้ว ประโยคนั้นทำให้เขาเงียบลง แต่เขาไม่ถอย ไม่โกรธ ไม่เร่งรัดเขาแค่ยิ้ม แล้วตอบว่าไม่เป็นไรครับ ผมอยู่ตรงนี้ได้ ผมรอได้ ความพยายามของเขาค่อยๆละลายหัวใจที่แข็งเหมือนหิน จนวันหนึ่งเธอยอมเปิดใจ ให้เขาเข้ามาอยู่ข้างๆ ความรักครั้งนี้ไม่หวือหวา ไม่รีบร้อน แต่มันมั่นคง อบอุ่น และเต็มไปด้วยความเข้าใจ ไม่นานนะเขาขอเธอแต่งงาน ในงานที่ใหญ่โตอลังการ งบกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท ไม่ใช่เพราะหวังอวดใคร แต่เพราะเขาอยากให้ผู้หญิงที่เคยถูกทิ้ง มีงานแต่งงานที่สวยที่สุดในชีวิตและแล้ว ในรายชื่อแขกงานแต่ง มีหนึ่งชื่อที่เธอไม่คิดว่าจะเจออีกในชีวิต อดีตเจ้าบ่าวของเธอ ผู้ชายที่เคยทิ้งเธอกลางงานแต่งเมื่อหลายปีก่อน เขาจำเธอได้ทันทีจำรอยยิ้มที่วันนี้สวยกว่าเดิมหลายเท่าจำผู้หญิงที่เขาเคยเหยียบหัวใจจนแหลก แต่สิ่งที่ทำให้เขาช็อกยิ่งกว่า คือเจ้าบ่าวของเธอ คือเจ้านายใหญ่ของเขาเอง เขาจึงต้องมาต้องยืนดูผู้หญิงที่ครั้งหนึ่งเขาทำให้เจ็บ วันนี้กลับสวย กลับมีความสุข กลับมีชีวิตที่ดีกว่าเขาทุกด้าน เขามองด้วยสายตาเสียดาย เจ็บ และกัดฟันยอมรับว่าคนที่เขาทิ้งไป กลับกลายเป็นสมบัติของคนอื่น แต่เขาทำอะไรไม่ได้ เพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันคือผลของการเลือกของตัวเอง เธอหันไปมองเขาเพียงเสี้ยววินาที ไม่ใช่เพื่อเยาะเย้ย แต่เพื่อบอกตัวเองว่า เธอเดินออกจากความเจ็บนั้นมาได้จริง ๆ สิ่งที่เราผิดหวัง เราไม่อาจย้อนกลับไปแก้ได้ แต่เราสามารถไม่ให้มันซ้ำได้อีก และเมื่อเราอยู่ถูกที่อยู่ถูกคน เราไม่จำเป็นต้องพยายามให้ใครเห็นค่า เพราะคนที่ใช่จะเห็นค่าของเราตั้งแต่วันแรกที่ได้พบ